กูยังเชื่อมั่นอยู่ว่า rank กูยังไม่ลดดังนั้นกูยังเชื่อมั่น อยู่ว่ากูต้องขึ้น rank อย่างน้อยขึ้นเป็นสองก็ได้ไอเวนกูเรียกมันว่าอะไรวะ ไม่เรียกมันว่าแมวก็เรียกมันว่า <laughs> แม่ชี มันชื่อแอนนะแต่กูเรียกมันแมว ตัวที่กูเกลียดตัวที่สองก็คือไอ้นี่กูจะเรียกมันว่าอะไรดี เรียกมันอันเดสนั่นแหละ เออเหมาะกับชื่อมันดี ส่วนนี้ก็เด็กเป็ด อันนี้ไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่เพราะว่ารู้วิธีแก้ทางแล้ว ส่วนนี้ก็ ผีตานี
One hour later.
ปั่นตรงนี้ดีกว่านะอุ่นใจกว่าเยอะเลย อ่าห้องตรงนู้นมีห้องใต้ดินสินะดังนั้นระวัง โอ้โห เกาะทอง กดเกาะทองทำไมวะ มึงลงห้องวีใช่ไหม บอกกูที ห้องวี เฮ้ยไม่ใช่ห้องวีนี่หว่าโอเคแล้วไป ถ้าถ้าเป็นห้องวีกูจะไม่ไปช่วยมึงเด็ดขาดโอเคปั่นไปเอ้ยเกินเกินเฟสแล้วน่ะ กูปวดหัวกับพวกมึงว่ะ ไปช่วยกันสองตัวแท้ๆ แล้วถ้าอีไลล้มมันก็บินแล้วน่ะ อ้าวยังไม่บินนี่หว่าโดนนี่โดนตันพอดี ตานี้มึงไม่ควรเอาตันมานะ ต่อให้เจอแม่มดสาวก็เถอะ อ้าวเพื่อนนั่งอีกแล้วน่าจะโดนจับนั่งไปแล้วนะ รอบนี้ ปลาปะเนี่ย ไม่ปลา เหมือนเดิมรอเหมือนเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดหยุดไอเวนเอ้ยไม่โดน กูมาช่วยกันแล้ว เฮ้ย จังหวะนี้อาจจะได้ โอเคกูช่วยมึงไม่ได้แล้ว ลาก่อนเพื่อน อ้าว อ๋อเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น โอเคเรามีหน้าที่ต้องช่วยนะ มึงเตรียมเครื่องรหัสพร้อมยังเนี่ย ผมหนีไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะเพราะเพื่อนน่าจะโดน มึงบอกเพื่อนได้ดิว่าเตรียมเครื่องพร้อมแล้วอะ เขาเอา perk กัน ซี ซี มาดังนั้นถ้าไม่กดสับ skill ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอ้ยรอเพื่อนมาตรงนั้นอีกโอ้กู หรือจะเชื่อ จุดโอเค เอ้ย มึงมึงวิ่งมาทางนี้ทำไม เฮ้ยมึงมาเลยก็ได้นะ เฮ้ย เอาว่ะเชีย ไม่โดน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเอาว่ะ เนี่ย ทีหลังมึงไม่ต้องเล่น forward เดี๋ยวมึงแพ้ วันนี้ยังไม่เจอเลยดีกว่าโหมดปุก้า อ่ะ อย่าแบนตัวปัญญาอ่อนก็พอ อ่ะแบนมา อีกตัวเอาใคร กูถามจริง เกลียดแอนนะ ฮะถ้าอยู่ตรงนี้ก็ชิบหายแต่อยู่ตรงนี้ก็ดีไป อ่าชิบหายแล้วมึงรู้ใช่ไหมว่ามันจะเล็งมึงคนแรกอะดังนั้นรีบหนีไป เดี๋ยวรีบบอกเพื่อนนะให้รีบหนี เดี๋ยวดูให้ฮันเตอร์เป็นใคร ไม่เห็นวะ ไปเวน ไป อู้ช้างเหรอ ฮึม เฮ้ยแป๊บหนึ่งหวานใจทักมา เฮ้ยก่อเฮียแล้วอาจารย์ทักมาเอ้าสวัสดีลูก้า เฮ้ยรีบหนีไปรีบหนีไป ผมคอย support เพื่อนดีกว่านะ เฮ้ยนี่นี่นี่ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ อ้าว มาไล่กูต่อเฉย ไม่โดนเว้ย กล้าดึงหรือเปล่า มันปล่อยทันนะ ไปก่อน อุ้ยโดนจนได้ ไม่เป็นไร กูยังมีอีกรอบหนึ่งไอเวน เฮ้ยอย่าเดินออกห่างมากดิกูตันไม่ได้ โอ้มึงเดินออกห่างอ่ะกูตันไม่ได้เลย ไม่ใช่ความผิดกูนะมึงเดินออกห่างเอง อาจารย์ทักมาถามกูมีสอบเปล่า อาจารย์ปิดเทอมไปแล้วจะสอบอะไร อ้าว ตั้งใจถอดรหัสเดี๋ยวกูไปช่วยต่อนะ ผมว่าผมสละเลือดรอบหนึ่งดีกว่า ถ้าตันพลาดก็ตาย อ้าว เพื่อนไปช่วยละ หิวเปล่า โอเค กูว่าคงไม่ได้สละละ อืม กูตันให้ กูตันให้ เพื่อนอยู่นู่นนะ เวนเอ้ย ตันไม่โดน เหลือลูกแค่นี้ตันได้ป่าวะ ไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ใช้หมดเลยนะ เขาเห็นผมป่าวะ เห็น เราต้องระวังกระดิ่งเขาให้ดี สั่นแล้ว โอเค โอเค เขาบิง พวกเรามันเล่นไม่ปั่นไฟกันเลย <laughs> ไอเวน มึงโดน skill แล้วเพื่อน รีบหนีไปเลย มึงพลาดแล้วเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย ไปหาหลุม ไปหาหลุม มึงไม่ต้องปั่นแล้ว ไปหาหลุม แม่ง เฮ้ย กูแพ้สี่ตาติดแล้วนะ อ่ะ มาเล่น Hunter บ้างดีกว่านะ คิดถึง คิดถึง Hunter จริง อ้าว มาแล้ว คิดถึง คิดถึง Hunter จริงๆแล้วนะทุกคนนะ นะ ปะ เชื่อกู ไปเล่น Hunter บ้างดีกว่า กูจะได้ไล่ฟาดพวกมึงแม่งทุกตัวเลย มา มาคาดเดากันนะฮะว่าแต่ละคนจะอยู่ตรงไหน ก่อนอื่นเดินมาเครื่องนี้ก่อน ถ้าไม่มีก็อยู่ตรงนู้น ว้าไปเลย น่ะ อยู่จริงด้วย อ้าว อยู่ไหนวะ กูว่าแล้วมึงต้องอยู่แถวๆนี้สิ เอาลาตัวง่ายๆก่อนแล้วกัน เออ กลัวไม่ง่ายละ อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า อย่าเป็นนักเชิดหุ่นก็พอ อันเนี้ย พี่รู้ดีน้อง มาบิงกูมาละ โอเค ได้ skill นะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อมาคนละทางกัน อ่ะเรียบร้อย <laughs> ทางไหม โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่องถือว่าไม่แย่ ถือว่าแบบสูสี มึงกล้ามากเลยนะในปั่นต่อหน้ากูเนี่ย ไปเอาเลือดเขาสักหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะ มึงรู้เปล่าว่ากูมีนี่อ่ะเอ้ย เรียบร้อยแพตตี้อยู่นี่อะ แพตตี้นี่ตัวอันตรายไล่เขาไปก่อน เรียบร้อย โอเค ได้อยู่ อย่าปล่อยให้แพตตี้ลุกนะ กูเดินเฝ้าอย่างนี้แม่งเลย อะไรเพื่อน มีคนมาช่วยป่ะ โอเคบินละหนึ่ง จะจำไว้นะว่าแพตตี้นี่ แพตตี้มีไอ้นี่สามเลยนะ เขาอยู่นี่เขาน่าจะลุกนะ เอ้าไม่ลุกอ่าเรียบร้อย ทุกคนน่าจะเอา perk ลุกมานี่ทำไมไม่เอามา กูย้ำอีกรอบหนึ่งเลย ไป ลงห้องใต้ดินนะจ๊ะ เพราะเขาน่าจะฝืนมาปั่นตรงนี้กันต่อคิดว่า ไปมึงอะ เอาเฮ้ย โอ้โห อย่างสวย กูถามจริง กูถามจริง อ่ะ ตายซะมึงอะ เวน ถ้าเขาฝืนมาเอาต่อ น่าจะตันผมได้นะแต่คงไม่กล้าหรอก กูรู้อยู่แล้วพวกมึงไม่กล้าไอเวน อ้าวขอบคุณมาก มึงช่วยทำให้กูล่างง่ายขึ้นนะเนี่ย โอเคหวานเจี๊ยบแล้ว รีบปั่นไปไหนจ้า ถ้ามึงจุดมึงตายนะ นี่ก่อนเลย โอเค ชนะแล้ว ชนะแล้ว ตีแหละทุกคน มันจะไปยากอะไรวะ เย่ เหลือหนึ่งเครื่องพอดีอะ ว้าวชนะแล้ว หมื่นสองด้วย เยี่ยมเลย นี่เป็นข้อเสียของการที่พวกมึงไม่หยิบตัวตันมาเยอะๆนะ เจออูฉางก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออ ไม่ แต้มกูไปแล้ว